สลับกันเข้านะครับ ยันมาแยกให้แล้วก็คูโบต้ามาล้วงนะครับ โอ้ โอ้ งานหยาบเลยนะครับแบบนี้ งานทำเสาไฟนะครับ วางเสาไฟแต่ว่า เจอหินนะครับ โอ้ รถเล็กเจอหินนะ โอ้ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง เอาปัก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 เลยนะครับ ปืนกล <laughs> เอ็ม สิบหก มาเอง อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมอานนท์โคราแมคโครนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมนะครับ มาพบกับ แพ็คคู่นะครับ สองรถเล็ก จากสองค่ายนะครับ คันสีเหลืองเป็นยันมานะครับ ยันมา วี โอ สามห้า แล้วก็สีส้มเป็นคูโบต้านะครับ คูโบต้าใส่ปุ้งกี่รอนะครับ รอขุด รอตักหิน ส่วนยันมา ติดหัวแยกมานะครับ หัวเจาะ เจอหินนะครับ เจอหิน ขุดไม่ลง ต้องใช้หัวแยกช่วย แม่ โอ้เจาะเข้าไหมเนาะนะ โอ้ มันเข้าไหมครับเนี่ย
ฮะ
เข้ามันเข้าไหมครับ
เข้า
โอ้แทบแทบไม่ขยับเลยอะ โอ้ รถเล็กเจอหินนะครับ โอ้ โอ้ งานหยาบเลยครับแบบนี้ โอ้ คันนี้ คูโบต้านะครับ เค เอ็ก ศูนย์สามสาม รถใหม่ ใส่เยียะยางนะครับมาด้วย
ลงได้แล้ว ข้างหน้านี่ไม่ต้องแล้วนะ ข้างหน้าได้แล้ว
สลับกันเข้านะครับ ยันมาแยกให้แล้วก็คูโบต้ามาล้วงนะครับ โอ้ งานหินครับ งานหิน